สวัสดีค่ะ มาเด้อเพื่อนๆกินข้าวกับเป็ดจ้ะ เป็ดอีกแล้วเนี่ย มื้อนี้แล่มาเป็นชิ้นๆเลยจ้ะ มื้อนี้สิกินกับข้าวจ้ะ เนาะ มื้อนี้กินกับข้าวกับเป็ด เป็ดกับกาบ ซื้อมาเป็นโต กินไปแล้วเมื่อวานครึ่งหนึ่ง โตครึ่งหายโมไปครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งจ้ะ ออกกำลังกายมาแล้วเด้อพี่น้อง ออกกำลังกายมาแล้วค่ะ ขอโทษที่เด้อถ้าผู้ใดบ่กินเป็ดนะพี่น้อง แต่ข้อยชอบเป็ดมากกว่าไก่ สิลาบเป็ดลาบหยังก็แล้วแซ่บเนาะ แนวฮอก็มีอยู่จ้ะพี่น้อง แต่มื้อนี้สิกินกับข้าว มีเท่านี้แหละตื่นมาออกกำลังกายแม่ก็ออกไปย่างเล่นทะเลน้อยๆแล้วก็ มากินข้าวแหม ข้อหนึ่งบ่ได้เฮ็ดงานพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจ ดียังมีบ้านอยู่ มีเงินซื้อกับข้าวกิน ถ้าคนที่เขาไปเช่าบ้านอยู่เนาะเขาบ่มีเงินค่าเช่าบ้านเนาะ เสร็จเลยพี่น้อง สงสารอยู่จ้ะ ยังมีบ้านอยู่เนาะพี่น้องมีบ้านมีรถขับ มีเงินซื้อกับข้าวกิน ยังพออยู่ได้เนาะบ่มีธุรกิจบ่มี ร้านใหญ่ห้างโตเนาะแค่ร้านนวดเล็กๆน้อยๆบ่เป็นหยังจ้ะ คือพออยู่ได้น่ะพี่น้อง เพื่อนๆ บ่ได้ถึงกับ ลำบากเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ คิดซะว่าเรายังดีกับคนอื่น คนอื่นก็น่าสงสารเนาะบ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อ บ้านเฮาจั่งซี้นะ แต่อยู่นี่ เป็ดเด้อจ้าเป็ด คือบ่ค่อยชอบเนื้อหมูกินได้อยู่จ้ะ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวมื้อหลังสิซื้อไอ้ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา อืมสิเลยแหละพี่น้อง กินแต่แนวอ้วนๆ ย่านอ้วนอยู่พี่น้อง เฒ่าแล้วเนาะ สองปีก็หกสิบแล้วมันเนาะพี่น้อง เฮาฮู้แต่มื้อเกิดเนาะเฮาบ่ฮู้มื้อตายเนาะเพราะฉะนั้นอย่าเครียดอย่าขมให้กันเลยพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ฮู้อิหยังสิเกิดขึ้นมื้ออื่นเนาะอย่าเว้ากันให้กันเสียหายหายเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อน้องตูนน้องสาว ไปสิไปเที่ยวอยู่เด้อแต่บ่ฮู้บ่ทันรับปากสิไปมื้อใดสิไปเดือนใด เพราะโควิดมันมันมันคาราคาซังอยู่ ให้เขาแบบว่าไปแบบปลอดภัย โดยบ่ได้กักโตกักหยังเนาะอันนี้ไปก็เดี๋ยวเขาบ่เปิดเมืองก็ต้องไปกักโตก็มาพี่อีกก็กักโต